สวัสดีครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้า MSX หัว CBR 66ชัก5อีกครั้งนะครับ ซึ่งการรีวิวรอบนี้เป็นการรีวิวส่งงานแล้วครับพี่น้องทุกคน โอเคไปชมกัน ครับผมตอนนี้ช่างจอร์จหำรอดของเราก็กำลังใส่แบตอยู่นะครับผมใส่แบตอยู่ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าแบตที่จะใส่สตาร์ทลูกโตมีชักได้ต้องเป็นแบตที่มีค่า CCA สูงครับ วันนี้เราเลยเลือกใช้เจ้าแบตตัวนี้นะครับผมคอบบ้านะครับ130 CCA ไอ้ CCA สูงๆเนี่ยมันมีผลยังไง ไอ้ CCA สูงๆเนี่ยมันมีผลจังหวะที่ ต้องใช้ไฟแบบกระโชกโฮกฮากหรือกระชากไฟ ในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ มันจะมีการกระชากไฟที่ดีเอาง่ายๆช่วยในการสตาร์ทใช่ไหมจอร์จอันดับ 2 ช่วยในจังหวะที่แบบกระแทกคันเร่ง พอเรากระแทกคันเร่งเนี่ย หลายคนเคยคิดไหมว่าพอกระแทกคันเร่งเหมือนออกตัวป๊าดพับขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างมันใช้ไฟเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องไฟคอยไฟหัวฉีดเปิดหมดใช่ไหม ถ้าค่า CCA ไม่สูงรถ drop แน่นอนครับ เพราะว่าปั๊มติ๊กก็ drop กล่องก็ drop อะไรก็ drop นะครับผม โอเค สำหรับเจ้า MX คันนี้ ตอนนี้เรียกว่าส่งงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับคอย direct เช่นเคย นี่ครับผม วางแล้วเรียบร้อยไดสตาร์ทนะครับผม วางไดสตาร์ทเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานของมัน แต่มีอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ ให้เจ้ารถคันนี้ให้มันสมบูรณ์นะครับผม กล่องตอนนี้เลือกใช้เป็นของ API ให้เพื่อนๆทาย ว่าอะไรที่ผมใส่ยังไม่สมบูรณ์อ่ะเฉลยเลยก็ได้เดี๋ยวทายกันนาน เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เรายังไม่ได้ฝังที่เสื้อนะครับผมเนี่ยต้องมาฝังอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับผมเซ็นเซอร์อุณหภูมิ หลายคนถามว่าเอ้าแล้วทำไมพี่ไม่ฝังให้เรียบร้อย เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ เจ้าของรถอ่ะต้องการเปลี่ยนเป็นเสื้อ CNC นะครับผมซึ่งเสื้อ CNC เนี่ยเราเอาไปทำไว้นานแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดู เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ตอนนี้เลยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ เซ็นเซอร์ตอนนี้เลยอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ชมกันเลยว่าสตาร์ทง่ายใช้งานได้ ตอนนี้ผมก็พร้อมสตาร์ทแล้วนะครับผมแต่มีเรื่องผิดพลาดกระทันหันนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ก็คือว่าผมลืมชาร์จแบตเจ้าคอบบ้านี่เอง ปกติแบตคอบบ้าลูกเล็กๆ130 CA เนี่ยโคตรแรงนะครับ สตาร์ทเจ้า MX เนี่ยกดแบบเบามือเลย ชึ่ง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 ติดสบายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราลืมชาร์จแล้วจะให้ชาร์จตอนนี้ก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่า มันชาร์จแบบ slow นะครับ คือต้องใช้เวลาชาร์จ 3-4 ชั่วโมง นี่มาดูเลยเห็นไหม ตอนนี้แบตมันมีแค่นี้เองครับผม 10 โวลต์กว่านะครับ พอโดนแรงฉุดกระชากไปก็ไม่พอแล้วนะครับผม ไม่พอแล้วแต่ CCA มีเยอะอยู่นะครับ CCA มีถึง 148 นะครับ มันระบุว่ามี 130 แต่มันให้มาเกินเยอะเลยนะครับผมนี่ให้มาเกินเยอะ โอเคงั้น ผมขอเอาแบตของเจ้า X-Max ผมมาสตาร์ทดีกว่า ไอ้เจ้านี้เป็น พี่บิ๊กเบิ้มเลย ลูกหนึ่ง 4,000 กว่าบาทได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลูกหนึ่ง 4,000 กว่าบาทได้ 210 CCA เลยนะครับผม 210 CCA เลย W Standard เนี่ยนะ มา โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับว่า เวลาใช้งานมันจะง่ายจริง ๆ หรือเปล่า นะครับ ส่วนไฟโค้ดที่กระพริบเนี่ยนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมมันกระพริบ เพราะว่าเซ็นเซอร์ยังไม่ได้อยู่ในที่ตำแหน่งของมันนะครับ เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ย เห็นไหมพอเรา ขยับเซ็นเซอร์ให้มันอยู่ในที่ตำแหน่งของมัน ไฟโค้ดมันจะไม่กระพริบจะหายไปเองนะครับ เป็นไงครับผม สตาร์ทแบบง่ายๆ สบายๆเลย เอาใหม่นะครับผม เปิด หนึ่ง สอง สาม ครับผม 66 ชัก 5 MSX หัว CBR มาฟังเสียงเครื่องครับ เป็นไงบ้างครับผม โอเค ชัดเจนกันไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะเอา ไปลองดันแล้วจับ GPS ให้ดูนะครับ ว่ามันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมสำหรับรถยางใหญ่ๆสายท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยคอมเมนต์กันมาครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะใส่เจ้าแบตคอบบ้าลูกเล็กนี่แหละ เพราะว่าใส่ลูกใหญ่ไม่ได้นะครับ ปิดเบาะไม่ได้ ตามจริงวันนี้จะขี่ให้ชมแล้ว แต่เผอิญ แบตยังไม่ผ่านนะครับ คือลืมชาร์จ มันเลยใส่เบาะขี่ไม่ได้นะครับ โอเค ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีวัยรุ่น